មេតំព្រួចខមេតំប្រាច់ខមេតំព្រួចគឺសមុទ្រខឈិមត្រាត់ខមេវសំទ្រាវខនួនខរុងជុងខមេវសបរុងខជុងកប្រាំងណាំខ
เอาแล้วผมกลับมาอยู่ผมอีกครั้งนะครับทุกคนวันนี้ เรามารีวิว King Crimson Requiem นะจ๊ะ ต่อจาก Star Platinum Requiem นะ วันนี้ผมอยากรีวิว King Crimson มากนะ เพราะว่า มันเก่ง มันมันมันเก่งเฉยๆนะ ไม่ไม่ได้โกงนะ อ่า เดี๋ยวผมสรุปจากคลิปที่แล้วก่อน สรุปว่า Star Platinum นะ เก่ง นะ ไม่ได้โอไม่ได้แบบว่าโอเคตามที่ผมพูดนะ มันเก่ง แต่ว่าไม่เก่งมาก ไม่เก่งเท่า Shadow The World Requiem นะ แต่ว่าถือว่าเก่ง โอเค ส่วนวันนี้เราจะมารีวิว King Crimson Requiem ถ้าถามผมนะว่าทำยังไง มันทำไม่ได้แล้วนะ มัน limited ก็ ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปหาเอา ไปหาแลกอะไรแลกอะไรเขา อันนี้ผมก็ทำมาก่อนตั้งนานแล้ว นะ ก็เดี๋ยวเรามารีวิว skill แล้วก็ เอาไปปั่นคนเนี่ย หลายคนน่าจะอยากรู้แล้วว่า skill มันอะไร แต่ส่วนมากผมคิดว่าน่าจะรู้แหละว่า skill King Crimson เป็นอะไรอะแต่ก่อนอื่นเรามาดูท่าที่มันจะพูดก่อนว่ามันจะพูดว่าอะไรบ้าง โอเคไปดู
結果だけだ。この世には結果だけが残る。お前がどう動くか全て見える。時は再び刻み始める。時は再び刻み始める。時は再び刻み始める。お前がどう動くか全て見える。時は再び刻み始める。
โอเคนะ สำหรับคำพูดก็ประมาณนี้ น่าจะมีสามไม่ก็สองมั้ง ถ้าผมฟังจะไม่ผิด เดี๋ยว พาดูท่าเก๊กกันก่อน อ่า ผมจะบอกให้ว่าเพลงมันมีประมาณสี่อันนะ เพลงของ King Crimson Requiem ตัวนี้ มีประมาณสี่อันได้นะ โอเค เดี๋ยวมาฟังกัน อันนี้เมื่อกี้จะเป็นเพลงของ King Crimson นะ จากที่ผมดูดู โอเค เราไปดูเพลงต่อไป อันนี้ก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งนะ ก็น่าจะทุกคนหลายคนน่าจะรู้จักกับเพลงเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูอีกเพลงหนึ่งกันต่อ อันนี้เพลงซ้ำฮะ โอเค นี่ก็ซ้ำ อันนี้ด้วย อันนี้ผมก็คิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักเหมือนกันนะ โอเค ไปดูเพลงต่อไป อันนี้ก็ เพลงนี้เพราะ นะก็ หาฟังกันได้ แล้วก็มีห้าเพลงโอเครวมๆแล้วมีห้าเพลงมีเพลงนี้เพลงนี้ก็พอโอเคเดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์แน่ๆเลย <laughs> ใครก็ถ้าผมโดนลิขสิทธิ์ก็ตามนั้นนะทุกคนไม่เป็นไรโอเคเรามารีวิว skill กันเลยโอเคเนี่ยตอนที่ยังไม่เรียก stand มันมีผ้าคลุมออกมาเหมือนจะเป็น bug อะไรก็ไม่รู้นะก็กดตัว Q เหมือนเดิมเหมือนตัวอื่นเรียกผ้าคลุม เรียกผ้าคลุมเฮียเรียก stand ไอ้เฮียที่เป็นในคลิปที่แล้วอะเรียกผ้าคลุมไปหาเอ้าโอเคเดี๋ยวมาดูตัว E อ่าต่อยกับ พิกเกิลดัมมี่แล้วกัน ตัว E ก็ ปึบ damage แปดสิบแรงไหมแรงตี ดัว ดัวพันอะ สองรอบปึบปึบไปการต่อย damage แปดสิบ สอง ปึบปึบ แล้วก็ติดคีไปร้อยยี่สิบถ้าผม จากที่ผมดู จากที่ผมเล่นมานั่นแหละ ถ้าติดคีจะร้อยยี่สิบถ้าไม่ติดคีก็ แปดสิบนะโอเคเดี๋ยวมาดูตัว R ตัว R เป็นการช็อคแล้วก็จะมี damage รัวทีละยี่สิบนะ แล้วศัตรูก็จะล้มนะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาลองดูอีกรอบนึง ติดคีจะเป็นสี่สิบ โอเค ศัตรูก็จะล้มอ่ะ เดี๋ยวผมจะสอน combo ด้วยนะ ตัวตัว T ก็ ส่วนตัว T เป็นการแบบว่ายืนแบบเก๊กท่ามันไม่ใช่เก๊กท่าอะไรคือถ้ามีคนมาตีเราอ่ะ ถ้ามีคนมาตีเราใช่ไหมเราก็จะตีศัตรูไอคนที่มาตีเราว่าแหละแล้วมันก็จะล้ม นะ ส่วนตัว Y ก็ King Crimson Thrust เป็นการแบบพุ่งออกไปต่อย cooldown ตัวนี้ถือว่าเร็วมากผมบอกเลย นี่ นี่ก็ทำส่วนมาก King Crimson จะเป็น skill ที่ทำให้ศัตรูล้มเลย skill ที่จะทำให้ศัตรูล้มนานนานก็จะเป็นตัว R กับตัว T ที่ทำให้ศัตรูล้มนานแต่ตัว T ต้องให้ศัตรูตีเราด้วยนะ นี่ นี่ก็ประมาณนี้ ก็ทำให้ปิวด้วยโอเคเดี๋ยวมาดูตัว F ตัวต่อไปคือ skill F skill F เมื่อกดแล้วเราจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วศัตรูก็แบบว่ามันจะขยับไปเรื่อยๆคนที่เราทางแถวนั้นคนที่อยู่แถวนั้นทั้งหมดอาจจะขยับไปเรื่อยเหมือนเป็นการตัดเวลาเรามั้งถ้าผมจะไม่ผิด มา
キングクリムゾンを見た者はすでにその時。
มันเป็นแบบว่าคนมันจะแบบเหมือน King Crimson ปกติอาจจะพุ่งไปเรื่อยๆปื๊ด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 อ่ะเป็น combo เวลาจะเราจะ พี วี พี อ่ะสามารถกดตัว F เปิดก่อนได้ ส่วนตัว G ก็เป็นท่าเก่งนะผมก็ไม่ต้องพูดเยอะ ส่วนตัว H เป็นการต่อยรัวฮะ damage สิบถึงสิบห้า นะ damage ถามว่าแรงไหมก็มันต่อยนาน แต่มัน damage เบา อันนี้คือเหตุผลที่ผมทำไมให้แค่เก่งเฉยๆ มันต่อยนานจริง แล้วมันก็ทำให้ศัตรูล้มได้ทุก skill เลย ยกเว้น skill ตัว H นะ ที่มันต่อยรัว มันต่อยรัวนานมาก แต่ที่ผมให้เก่ง ผมว่ามันเบาชิบหาย ไอสัตว์ เบาเหี้ยเหี้ย damage มันรัวจริง ก็คือถ้าแบบพวกที่แบบเลือดประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยคือชุดเดียว ชุดเดียวตายแน่ แต่พวกแปดร้อยเก้าร้อยนี่อาจจะต้อง อีกชุดหนึ่ง นะ ผมจะต้องใช้ skill combo อีกชุดหนึ่ง นะ ส่วนตัว X ก็เป็นบล็อกเหมือนเดิม ถ้าบล็อกมันก็เหมือนทุกตัวแหละ เท่ดี โอ้โห แสงใจจ้ามาก ตัว Z ก็กระโดดเหมือนทุกตัว ตัว C ก็ dash ส่วนตัว V ก็เป็น time skip skip เวลา เราจะแบบเราจะ warp ปุ๊บ แต่ไม่ไกลนะ ไม่ไกลเท่าไหร่ นะ จากตรงเนี้ย ไปถึงประมาณขอบเนี่ย เนี่ยตรงเมาส์ผม ประมาณขอบหนึ่งอ่ะดูดู เนี่ยฮะ มันจะประมาณขอบหนึ่ง ถามว่าไกลไหม อืม ก็เอาไว้ combo ท่าหนีได้ เวลาจะหนี กึ๊บปึ๊บ แล้วก็แชทไป ปึ๊บ แบบนี้ได้นะ ส่วนตัว B ก็ เป็นการแบบต่อยชกขึ้นเป็นบลัดบี นะ ชกขึ้น skill นี้ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ แต่ถือว่าโอเคนะดูนะ ปึ๊บ นี่ มันจะทำแบบติดสัญลักษณ์อะไรนี่แหละถ้าผมจะไม่ผิด ท่านี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ท่านี้ไม่ไม่ค่อยจำเป็น แต่ตีแล้วไม่ตัวนี้มันเลื่อนรถนะฮะ ปึ๊บ มันติดสัญลักษณ์ นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันทำเชี่ยอะไรได้เหมือนกันนะ สำหรับเนี่ยสำหรับตัว B อ่ะ โอเค ส่วน stat ของ King Crimson Requiem หมัดก็จะเป็น เอส เอส ส่วนป้องกันก็จะเป็น A บวกสำหรับความเร็วก็ เอส เอส เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงได้ เอส เอส นะความเร็วทั้งที่มันก็ช้านะเนี่ยไม่ช้านะ ผมพูดจริงๆมันช้า ถามว่าเก่งเก่ง ผมให้คำว่าเก่งเลย นะ โอเคสำหรับการรีวิวในเซิร์ฟของผมก็ เดี๋ยว มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไป รีวิว ในของจริง ไปปั่นคนนั่นแหละ แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวเดี๋ยวผมจะมาสอน combo อะ combo ของ King Crimson นะครับ ก็จะเป็นตัว F เปิดก่อน ตัว F นะ แล้วก็ชกตัว R ไป แล้วมันก็จะล้ม แล้วก็จะ H N ให้หมดเลย พอถ้ามันจะสวนเราใช่ไหม มันจะสวนเรา แล้วกดตัว T ฮะปึ๊บ ตัว T เสร็จใช่ไหม แล้วมันตีเราใช่ไหม ถ้ามันตีเรานะ แล้วก็ ปึ๊บ ตัดเวลาต่อได้เลย แล้วก็รอตัว H reset บาเลกอะไร แล้วก็ต่อยต่อ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 เนี่ยฮะนี่คือ combo ที่ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรโหด นะ combo โหดมากตัดเวลาก็รีเร็ว มันเรียกว่าตัดเวลาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ อันเนี้ยอันนี้อันนี้ ผมไม่มั่นใจว่าอันนี้ตัดเวลาหรือว่าอันนี้ตัดเวลา อันนี้มันคือการพุ่งอะนะส่วนนี้มันก็ทำให้ศัตรูแบบตัว F ก็ไปเรื่อยแต่ผมเรียกว่าเป็นการตัดเวลาแล้วกันนะช่างแม่งเถอะ <laughs> คือถ้าเรากดตัว F ตัดเวลานั่นแหละที่ผมพูดเลยใช่ไหมแล้วเราไปกดต่อยมันจะเลิกเลยมันจะหยุด มันจะหยุดทันทีเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเกรียนคนในเซิร์ฟปกติกัน ผมแนะนำถ้าใครมียาเอาไป trade ใครเขาแล้วมันเป็นตัวที่เก่งพอสมควรใช้ได้เลย นะเป็นตัวที่ผมยกย่องเลยแม่งเก่งจริงทำง่ายด้วยแต่ว่ามัน limited ไปแล้วมัน limited ไปตั้งแต่เดือนที่แล้วมั้งผมจำไม่ผิดก็เดี๋ยวไปเจอกันในการปั่นคนไป เอาแล้วผมก็มีผมอีกครั้งนะครับทุกคนวันนี้ เรามารีวิว King Crimson Requiem นะจ๊ะ ต่อจาก Star Platinum Requiem นะ วันนี้ผมอยากรีวิว King Crimson มากนะเพราะว่า มันเก่ง มันมันมันเก่งเฉยๆนะไม่ไม่ได้โกงนะ อ่าเดี๋ยวผมสรุปจากคลิปที่แล้วก่อนสรุปว่า Star Platinum นะเก่ง นะไม่ได้โอไม่ได้แบบว่าโอเคตามที่ผมพูดนะมันเก่งแต่ว่าไม่เก่งมาก ไม่เก่งเท่า Shadow The World Requiem นะแต่ว่าถือว่าเก่งโอเคส่วนวันนี้เราจะมารีวิว King Crimson Requiem ถ้าถามผมนะว่าทำยังไง มันทำไม่ได้แล้วนะมัน limited ก็ ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปหาเอาไปหาแลกอะไรแลกอะไรเขาอันนี้ผมก็ทำมาก่อนตั้งนานแล้ว นะก็เดี๋ยวเรามารีวิว skill แล้วก็ เอาไปปั่นคนเนี่ย หลายคนน่าจะอยากรู้แล้วว่า skill มันอะไรแต่ส่วนมากผมคิดว่าน่าจะรู้แหละว่า skill King Crimson เป็นอะไรอะแต่ก่อนอื่นเรามาดูท่าที่มันจะพูดกันว่ามันจะพูดว่าอะไรบ้างโอเคไปดู โอเคครับมากันแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ปกติ ฮันแน่ มีคนเล่น King Crimson เหมือนกันด้วยอุ้ย เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ โอเค พร้อมนะ เดี๋ยวผมจะหาคนที่เลือดเยอะๆนะ เราจะ combo ให้ดู ไม่ใช่คนนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรา combo ให้ดู เออ โดนอยู่เวลา ก็โชกไปแล้วก็เฮดใส่ไปเลย นี่ฮะ damage ไม่แรงแต่รัว นี่ ชุดเดียวสามารถทำตายได้ แบบนี้ นะ ก็คือตัดเวลาแล้วก็ตัว R แล้วก็พอมันล้มแล้วก็วิ่งมาหามันแล้วกดตัว H ใส่ มันเป็น combo ที่แรงที่สุดสำหรับ King Crimson ที่ผมทำมานะ เราสามารถสู้สู้ได้ทุกตัวนะยกเว้น Reaper Reaper ถ้าเวลตัน ผมบอกเลย สู้ไม่ได้ติดชิบหายเลย ถ้าถามว่าใครสู้ได้เหรอ ก็จะมีพวกแกตเตอร์ แกตเตอร์ที่สามารถสู้ได้ นะ กูติดลิขสิทธิ์แน่ๆเลย ปิดแม่ง <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามา test กับ อ่า ไอ้นี่ด้วยกัน เออ เอา เก่งเหรอ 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 ฮะ เนี่ย มันก็ ถามว่าเก่งไหม โกง เนี่ย กดตัวทีให้มันตีมา มันก็จะล้ม แต่ว่ามันไม่น่าตีเรา ปึ๊บ เออ แตก เออ โอเค สำหรับการรีวิว King Crimson Requiem ก็ประมาณนี้นะ เก่งยังไงก็แพ้อยู่เวลา ผมบอกเลย ถึงจะกดตัวทีอยู่ในการหยุดเวลา มันก็ไม่ไม่ต่อยล้มหรอก มันแค่ว้าไปด้านหลังเฉยแค่นั้นแหละ เออ ก็สำหรับการรีวิว King Crimson Requiem ก็ ประมาณนี้ นะจ๊ะ ก็ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย